อยากมีเพชรเยอะๆแต่ไม่ต้องเติมไหมครับ
กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงิน และ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
เทสเทสทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Anime Mania กันนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยครับผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรยังไงนะครับผมให้ได้เยอะๆนะครับผมซึ่งตามที่ผมคำนวณมาคือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะต้องได้ประมาณสัก หนึ่งพัน บวกๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองมาฟังกันดูนะครับว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่ต้องได้แบบเพชรเยอะๆขนาดนั้นนะครับผมโอเคนะครับซึ่งมันก็ไม่สามารถทำได้ทุกคนแหละครับผมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงแต่เรามาฟังกันดูนะครับเงื่อนไขแรกนะครับผมคือเรานะครับผมจะต้องมีตัวละครที่มี skill cancel damage นะครับผมอ่ะอาจจะงงกันใช่ไหมครับว่าไอ้ skill cancel damage มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไป training ให้ดูแล้วกันนะครับผมคือ skill ที่แบบว่าสามารถ cancel damage พวกบอสได้ต่างๆนานาได้เนี่ยคือ skill ที่มีแอนิเมชันก่อนที่จะใช้ skill ครับอ่ะผมตอนนี้ผมใช้เป็นนารูโตะเอ่อโหมดเซียนนะครับผมระดับ rare นะครับซึ่ง skill หนึ่งของมันเนี่ย เวลาใช้นะครับเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีการไล่ไล่ก่อนใช่ไหมครับผมไล่แล้วก็มีแอนิเมชันก่อนใช่ไหมครับซึ่งนี่แหละครับผมไอ้ skill ที่มันมีแอนิเมชันก่อนใช้เนี่ยมันสามารถ cancel skill พวกบอสได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับอีก skill หนึ่งของนารูโตะก็คือนี่นะครับผมเป็นดาวกระจายแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีร่ายอยู่นะครับซึ่งจังหวะร่ายนี่แหละนะครับผมเป็นจังหวะที่ตัวละครเราจะไม่ได้รับ damage จาก skill บอสนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกมอนปกติถ้าเป็นแบบว่ามอนโจมตีปกติเป็นการต่อยเนี่ยมันก็จะโดนปกตินะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับผมคือเรานะครับผมจะต้องมีตัวละครที่เลเวลสิบขึ้นไปนะครับผมทำไมต้องเลเวลสิบเพราะว่าคือผมลองแล้วครับผมเลเวลต่ำกว่าสิบเนี่ยมันอาจจะได้แหละแต่มันอาจจะยากแล้วก็อาจจะพลาดได้มีโอกาสพลาดสูงนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวละครที่มีเลเวลสิบขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะทำได้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคนะครับงั้นเรามาดูวิธีดีกว่าว่าทำยังไงนะครับผมถ้ามีสองอย่างมีสองเงื่อนไขที่ครบแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับก็กดตรง play นะครับผมแล้วก็ผมจะเลือกดันหนึ่งดันนะครับผมที่มีชื่อดันว่า Sadness Race อันนี้นะครับผมซึ่งดันเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสาม wave นะครับผมเดี๋ยวเราไปอธิบายในเกมกันนะครับก็ create room แล้วก็ begin กันเลยครับโอเคนะครับผมก็เข้ามาในดันนะครับผมซึ่งดันนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดสาม wave นะครับซึ่งแต่ละ wave ก็จะมีบอสให้เราสู้นะครับผมซึ่งอ่าไอ skill cancel damage เนี่ยมันจะมีผลกับพวกบอสแบบนี้นะครับผมคือวิธีการสู้บอสเนี่ยเราก็เข้าไปต่อยมันนะครับผมเข้าไปต่อยแบบเข้าไปในระยะระยะใกล้นะครับแล้วก็ถ้าตัวละครใครนะครับผมที่มี skill ที่ไม่ต้องร่ายนะคือแบบใช้เลยแล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับกดใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็พอเวลาบอสบอส skill ให้เราผมให้เราทำการกดใช้ skill ที่ cancel damage แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกครั้งนึงนะครับผมเดี๋ยวผมต่อยมันก่อนนะต่อยให้มันแบบว่ารี cooldown มันก่อนนะครับผมอ่ะให้มันใช้ skill นะครับ เนี่ยเรากด skill เลขหนึ่งครับเห็นไหมครับผมสังเกตว่าเลือดผมไม่ลดเลยนะครับผมคือเป็นการ cancel คือเอ่อ damage จาก skill บอสเนี่ยไม่โดนเราเลยนะครับแล้วก็พอบอส skill เสร็จแล้วก็เข้าไปต่อยนะครับผมเข้าไปในระยะใกล้นะครับคือถ้าเราเข้าไปในระยะใกล้เนี่ยบอสมันจะไม่มันจะไม่ใช้ skill ใส่นะครับผมลิ้นพันหมดแล้วอ่ะแล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครมี skill ที่ไม่มีไม่มีแอนิเมชันก็สามารถใช้ได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยนะครับเอาดูทิ้งนะนะเดี๋ยวรอบอสใช้ skill นะครับนี่ครับผมใช้ปุ๊บเห็นปะ ผมใช้ skill ที่มันมีแอนิเมชันเพื่อ cancel damage ที่ บอสเนี่ยโจมตีเรานะครับผม wave แรกก็ประมาณนี้นะครับคือจับจังหวะบอสเวลามันจะปาระเบิดอะแล้วก็ทำการต่อยมันนะครับผมโอเคนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับผม wave แรก wave สองนะครับผมบอสตัวนี้จะมี skill เรียกนกแล้วก็เป็นระเบิดลงมาจากฟ้านะครับ เนี่ยเวลามีพื้นได้ที่พื้นนะให้เราซูมออกนะครับผมแล้วก็เวลาที่ระเบิดลงมาให้เรากดใช้ skill เพื่อ cancel damage บอสเห็นไหมครับสังเกตว่าเลือดผมเนี่ยขวาบนแทบไม่ลดเลยนะครับเวลาบอสใช้ skill อ่าเดี๋ยวเรามาใช้อีกรอบนึงนะครับ ก็ถ้าจังหวะทั่วไปก็ต่อยนะครับผมต่อยแล้วก็ใช้ skill ที่มันไม่มีแอนิเมชันไปนะครับ เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมอ่ามีไล่แล้วครับผมแล้วก็ซูมออกนะครับดูว่าเลือดลงไหนลงลงปุ๊บก็กดใช้ปั๊บเห็นไหมครับผมเลือดผมแทบจะไม่ลดเลยนะครับ เห็นไหมครับผมโคตรง่ายนะครับผมการฟาร์มเอ่อ raid นี้นะครับ raid เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างยากนะถ้าแบบว่าเล่นกันหลายคนแต่ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยเราสามารถจับจังหวะได้เห็นไหมครับมีละก็ลงมาปุ๊บกดหนึ่งปั๊บเห็นปะ ก็ไม่โดนเลยนะครับผมก็สามารถทำไปได้อย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับ easy ว่าวิธีเนี้ยจริงๆผมไปนั่งผมไปนั่งลองลงมาก็เห็นว่าอืมแจ่มว่ะก็เลยนำมาแนะนำเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ ก็จังหวะที่แบบว่าบอสไม่ใช้ skill แล้วก็ใช้ skill ติดต่อไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ อ่ะ wave ที่สองก็ประมาณนี้อ่ะเสียกันละก็ซูมออกกว้างๆดูว่าลงทางไหนลงปุ๊บก็กดใช้ เห็นไหมครับเลือดผมแทบจะไม่ลดเลยนะครับผมโอเคนะครับ คือเวลาจบ wave หนึ่ง wave เนี่ยมันเรานะครับผมจะได้แบบว่าเลือดกลับมานิดนึงนะครับ อ่ะไอตรงนี้นะครับผมมันเป็น pain นะครับ จริงๆ pain นะครับผมไอ skill ที่มันดึงเราเข้าไปต่อยเนี่ยมัน cancel ไม่ได้ครับผมแต่ว่า คือหลังจากที่ดึงเนี่ยถ้าเราไม่ cancel มันจะมี skill อีก skill นึงของมันซึ่งค่อนข้างแรงครับ เราก็ค่อยกดใช้หลังจากที่เราโดนดึงก็ได้นะครับผม เนี่ยแล้วก็ต่อยไปเรื่อยเลยครับผมแล้วก็ใช้ skill ที่ไม่ต้องมีแอนิเมชัน คือ skill ที่แอนิเมชันนะครับผมเราหรือว่า skill ที่สามารถ cancel damage บอสเนี่ยเราเก็บไว้ใช้ตอนมันใช้ skill ใส่เราแค่นั้นพอครับผมใช้ต่อเมื่อมันใช้ skill เราแค่นั้นแหละครับผมท่องไว้นะครับแล้วก็ เนี่ยปุ๊บกดใช้ปั๊บใช่ปะเนี่ยแล้วก็ไม่โดนแล้วครับอาจจะโดนบ้างนะครับผมบอสหลังสุดน่ะมันหนีค่อนข้างยากนะครับพวก skill ของมัน แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะสู้ได้ easy นะครับผม ก็นี่แหละครับผมก็วิธีการง่ายๆนะครับผมไม่รู้นะว่าในอนาคตมันมีการแก้ bug หรือไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะครับเมื่อกี้ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิธีการสู้บอสแบบว่า easy นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจบหนึ่งดันเนี่ยเราได้เอ่อเราได้ gem เท่าไหร่นะครับหรือว่าเพชรเท่าไหร่นะครับจบหนึ่งรอบเราจะได้ gem ที่เจ็ดสิบห้าแล้วก็โกที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการลงที่ผมอัดคลิปมาก็ประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีนะครับผมอาตีว่าสี่แล้วกันนะสำหรับเล่นแรกๆสี่นาทีใช่ไหมครับสี่นาทีเราได้เจ็ดสิบห้าเพชรใช่ไหมผมเอาสี่เนี่ยไปคูณสิบห้าก็คือสี่นาทีคูณสิบห้าเท่ากับหกสิบใช่ไหมครับเป็นหกสิบนาทีหกสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงนะครับผมหกสิบนาทีใช่ไหมแล้วก็เอาจำนวนที่ลงได้เนี่ยคือสิบห้ารอบใช่ไหมครับสิบห้ารอบไปคูณกับเจ็ดสิบห้าที่เราได้เพชรก็คือ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชรนั่นเองนะครับผมหรือว่าตีกลมๆก็คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถทำเพชรได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกบวกนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบว่าใช้เวลาลงสักประมาณสักสามนาทีแบบว่าตัวละครแบบเวลสูงๆแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละครับผมสามารถทำอะไรได้เร็วกว่านี้ก็คือได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครงงก็คือให้เรานะครับผมหาตัวละครนะครับที่มีความสามารถก็คือสามารถ cancel skill boss ซึ่งสังเกตโดยเอ่อเวลาเรากดใช้ skill เนี่ยถ้ามันมีการไล่หรือว่ามีแอนิเมชันการไล่ก่อนใช้ skill เนี่ย skill นั้นคือสามารถกัน damage บอสได้นะครับผมแต่ว่าไม่ทุก skill นะครับผมเป็นบาง skill เท่านั้นนะครับผมเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่มีตัวละครที่สามารถตัด skill ได้เนี่ยแนะนำว่าเป็นตัวละครที่เป็น damage โดยตรงหรือว่าเป็น damage ฟันสดเช่นแชงคูดเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับผมอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็ลองไปนำกันใช้กันดูนะครับผมหรือว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถก็คือเป็นการ heal ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ต้องมีเลเวลตัวละครที่ค่อนข้างสูงเพราะว่าเลเวลตัวละครเนี่ยมันจะมีผลกับ damage มีผลกับเลือดแล้วก็มีผลกับ skill ทำให้ skill แรงขึ้นด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเลเวลตัวละครยิ่งสูงจบบอสก็ยิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็การลงการลงไปสู้เนี่ยผมแนะนำเป็นลงดันแซดเนตเลดอันนี้นะครับผมเพราะว่าในดันเนี่ยจะมีแค่บอสสามตัวนะครับผมสาม wave ก็ จบไวได้เพชรไวได้เงินไวประมาณนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าผมให้ข้อมูลที่ผิดต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าชอบคลิปนี้หรือได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง GAz ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมเมื่อผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย